กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมช่องกาน้าเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดกันได้แล้วเดี๋ยวนี้ ไปเร็วเร็วเร็ว ทำงานทำงาน
สีเบิดแล้ว สีเบิดแล้ว
ฮะ สองป๋องได๋
สองป๋องบ่
ไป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 
มาถ่ายก่อน บ่
ช่างเนียงล้มเลยเด้อพี่น้องเด้อ ลุกบ่ขึ้นแล้ว
ตกใจแล้วเว้ย
ล้มแล้ว จะไปกินอีสังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ ตั้งแต่มื้อไปพู้นพี่น้องเอ้ย
ทาได้แล้ว ห้ามสองบ่ ได้บ่ ได้เนาะ
ลุกบ่ขึ้นแล้วช่างเนียง ฟังเบิ่งอาการเพิ่นอยู่พี่น้อง กาน้าก็โทรติดตามอาการอยู่ อยู่ในบ้านพู้นแหละเดี๋ยวนี้ เจ็บซี่โครงด้านขวาเพิ่นว่า คือตับเลยเนาะ เป็นอ้ายเด้อพี่น้องเด้อ ลูกแม่
อย่าเว้าซ้อมใจเด้อ เกินแล้ว
เอามาอีก เออ รอบสองเข้าดีกว่า ถ้าเฮ็ดก่อน เฮ็ดกับสุภาพก่อน เบิ่งอาการ โทรไปมื้ออื่นเช้ามันก็ยังเจ็บอยู่ เข้าสโลมหลายบั้งแล้วเนาะ สีในดินบล็อกน่ะเด้ สีน่ะ เออ สีนี่แล้วทาบ่เบิดแล้ว เอามาทาโลด ได้เบิด ได้คือกันเบิด
ย่านว่าขายเต็มราคา ไปเบิ่งติ ขายเบิ่ง
บุ้มมากิน มันเป็นเขียด สี เอาสีเก่ามาให้ โอ้ย สาดว่าเจ้าของฮ้าน พี่น้องเอ้ย
เงินเด้ซะ จ่ายเต็มติ
เงินจ่ายเต็มระบบ
อ้าว คือว่าซั่น
ก็ เอ้า ก็ได้อยู่ เอาใส่ทินเนอร์มา
เงินจ่ายเต็มระบบ
เด็กชายคนนั้นเขาหงอยเหงา ในมือของเขามีทินเนอร์ ทินเนอร์เด้พี่น้อง ไวไฟ
เอาเลย
ไปย่อมาก่อนไป
เออนะ นี่จัดการให้ดอก
ทาบางๆเด้อ สองอันนี้ได้ละ เอาไว้เก็บนำเด้อสี เผื่อมือเฮาเปื้อน เฮาจับเฮาบายมัน
เนี่ยเหลืออยู่หน่อยนึง ได้คาบเที่ยงสิทาตัวนี้มาแล้ว คาบแลงจะไปทาตัวนั้นมาแล้ว คานยกมา เถิดเลย
ຄັນເຮົາທາບໍ່ທັນແລ້ວມັນລະເຫີຍອອກເລີຍ.
ມີຫຍັງທາບໍ່ທັນ?
ເອົ້າ ກໍສົມມຸດວ່າເຮົາທາບໍ່ທັນ ມັນລະເຫີຍໄປ ເພາະມັນເປັນແກັສ. ເອົາມາໃສ່ອີກຄັບ.
ເອົາຫຍັງມາໃສ່ອີກ ທິນເນີ?
ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ງານມື້ນີ້ ຕອນບ່າຍກໍເຮັດຫຼັກລ້ານແຫຼະ ຄາບເຊົ້າຊິກົບມັນແລ້ວເບິດກ່ອນໄມ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມັນໃສ່ແຂ້ວໄດ້ແບບນີ້.
ແກະທິນເນີກໍບໍ່ເປັນ ແກະນຳແບບຄືແກະນ້ຳປູນ້ຳປາຫັ້ນລະ. ບໍ່ມີພະລັງເລີຍໃນມືເນາະ.
ເບິ່ງ
ມາ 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 ຈັບ ເປັນແຕ່ໃບ.
ອ່ະ ໄຂເອົາ ໄດ້
ໃສ່ມີດບໍ່?
ໄຂບໍ່ໄດ້ກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລຳບາກຍາກເຂັນນະ. ເຮົາເທ ເຮົາທາແລ້ວເຮົາກໍຈຸ່ມແຜງໄວ້. ດົມ ເຂົາຫ້າມດົມ ເພິ່ນເມົານະ. ໂອເຄ ເບິ່ງງານກະໜ້າຕໍ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກົບໄມ້ ນີ້ກົບໃກ້ແລ້ວແຫຼະ ກົບໄມ້. ມື້ເຊົ້າກໍຊື້ແມງຈີນູນມາພີ່ນ້ອງ 20 ພັນ ມາຂົ້ວກິນຕອນບ່າຍນະ. ແມງຂະໜູນ ຊິມາຂົ້ວກິນຮອບບ່າຍເນາະ.
เป็นไดพี่น้อง วิดีโอ โอ้ย นี่ทางติดมานำ ทอดแมงจีนูนเฮา ตำอยู่ภูพัก ตำหมักถั่วเด้อ
ตำหมักถั่วเครื่องบ่ครบ
ไข่เต็มท้องพี่น้องเอ้ย ตำหมักถั่ว สร้างแท่ง จักมันเฮ็ดไปได้
เอามา เครื่องมันบ่ครบ
มื้อนี้เอาส่ำนี้ไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ตอนบ่ายก็น่าสิลงไปตลาดนัดเนาะ ซื้อข้าวของมาตุนไว้ก่อน ได้กินสมใจไหม แมงจีนูนพี่น้อง แซ่บๆ ซื้อของมาใหม่พี่น้องเอ้ย ใบกบก็ 100 มากีตาร์บ่ ของตัวเก่านี่เสี่ยวเอาไป เขาบ่แปลงให้พี่น้องเอ้ย มันอันนั้นก็น่าเอา ເພິ່ນວ່າບໍ່ມີຂອງແລ້ວໄປຢືມນຳພໍ່ວັນ ໄປລະໃບມັນແຕກ ການ້າກໍມາເຮັດໄດ້ຕົວໜຶ່ງ ແລ້ວກໍອັນນີ້ເລີຍເນາະ. ຊື້ເຄື່ອງດື່ມມານະ ຊູກຳລັງກ່ອນ. ຮູ້ສຶກວ່າເວລາກິນນ້ຳດອກ ນ້ຳສົ້ມມັນບໍ່ກະຕຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນບໍ່ຕຸ້ນ ມັນບໍ່ດີດນະ ເວົ້າງ່າຍໆ ກິນ M100 ดีกว่า ປ່ຽນໃບມັນກ່ອນ. ເສື້ອສຸພາບ ປູຫ້ອງແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍເກັບບໍ່ມ້ຽນເນາະ. ກໍຍັງບໍ່ຫຼາຍ ໄມ້ກໍຍັງຢູ່ປະມານເຈັດແປດໂຕ ຊິມາກົບລອກແລງ ເອົາໄມ້ ເອົາໄມ້ຂຶ້ນ ສີຫຼັກລ້ານເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂອງກໍຍັງມາບໍ່ຄົບເນາະ. ຄົນເປັນແດ່ພັດບໍ່ມາຊະ ຄືວ່າຢ້ານເຄື່ອງຂອງ ຢ້ານກໍຢ້ານຕາຍ ເບຍກໍເລາະ. ໄປເດ້ ຊິມາເຮັດໃສ່ ບໍ່ຊັ້ນເຂົາກໍເຮັດໃສ່ກັນເບິດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃບແຫວເວີເລີຍ. ໂດນໃຊ້ໄດ້ຢູ່ ຢ່າ ປ່ຽນໃບໃໝ່ຊະເລີຍ.
เปลี่ยนเลยพี่น้อง โอเค เฮาสิมากบเบิ่งเนาะบัดนี้ ถ้าใบมันเข้ากบม่วนๆเด้อพี่น้อง กบไม้
เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดไม้กระด้ามสวยเข่าต่อเด้อพี่น้องเด้อ ด้ามสวยเข่า เวลาสุภาพนอนบ่ตื่นก็ได้อันนี้แหละ <laughs> โอเค
งามๆ ได้อยู่ดอก
เฮ็ดแบบ
ชั่วคราว
ข้าวพังสิเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแบบงามๆ งามๆ เฮ็ดแบบปราณีตนะ โอเค จบ